สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการมาใช้ไลน์ในคอมพิวเตอร์นะครับผมนะท่านใดที่ติดตั้งไลน์แล้วนะครับผมติดตั้งไลน์ไม่ได้ ใช้ไลน์ไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบนะผมนะสมมุติยกตัวอย่างนะผมนะผมขออธิบายก่อนนะเเราใช้งานไลน์ในคอมพิวเตอร์ที่สำนักงานหรือที่ทำงานหรืออะไรก็ช่างที่เขามาอนุญาตให้ติดตั้งไลน์นะผมนะเราอยากใช้ไลน์ในคอมพิวเตอร์เพื่อทำงานมันมีวิธีการทำและใช้นะผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยนะครับคลิปนี้ผมจะทำใน Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ก็ทำเหมือนกันนะครับโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ผมอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมแล้วนะครับนี่ครับ ไลน์ นะครับ ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับผมติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคืออันนี้คอมผมเองผมเลยติดตั้งได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ติดตั้งมามันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเราก็สแกน คิว อาร์ Code ใช้ได้เลยตรงนี้ คิว อาร์ Code ขึ้นตรงนี้นะ ตอนนี้มันโหลดอยู่อ่ะออกก่อนก็ได้นะครับ โอเคถ้าใครติดตั้งแบบนี้แล้วใช้ไม่ได้หรือโหลดไม่ได้ก็ให้เราไปเข้าที่ Google Chrome นะครับตรงนี้นะครับผมนะ Google Chrome ตรงไหนเข้าตรงนั้นนะครับผมนะคลิกขึ้นมานะครับ ก็เข้า อ่าทีนี้นะครับให้เราไปพิมพ์ค้นหาใน Google ค้นหานะครับ นี่ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่านี่เลยครับอ่าเดี๋ยวนะผมพิมพ์ว่าอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ Line ดีกว่า R O M E Enter นะครับ อ่านี่ครับพอเข้ามาในหน้านี้นะครับผมนะให้เรากดไปที่อันแรกเลยนะครับตรงนี้นะครับ โอเคมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับผมนะก็นี่ครับเป็นไลน์ที่ใช้ใน Google Chrome นะครับเพราะนั้นมันไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดอะไรทั้งนั้นนะครับให้เราคลิกตรงนี้เพิ่มใน Chrome ตรงนี้ไหมครับตรงเมาส์ผมชี้เนาะตัวบรรทัดสีน้ำเงินนะครับคลิกนะครับ โอเค อ่าเพิ่มไลน์ในส่วนขยายหรือไม่นะครับเพิ่มก็ได้นะครับผมคลิกเพิ่มเลย นี่ รอสักครู่นะครับมันก็จะขึ้นตรงดาวน์โหลดตรงนี้ไหมครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหม มันจะขึ้นตรงนี้นะครับเพิ่มไลน์ในส่วน Chrome แล้วนะครับผมนะจัดการ ขยาย อ่ะคลิก X ออก อ่าถ้าหาไม่เจอเราก็ลองหาในนี้นะครับ ส่วนขยายของฉันนะครับนี่เห็นไหมครับส่วนขยายของฉันเห็นไหมคลิกสามจุดตรงนี้ถ้าหาไม่เจอนะมาส่วนขยายของฉันก็คลิกไลน์ตรงนี้นะครับ โอเคพอเด้งออกจากหน้านี้นะครับผมนะ เวลาจะใช้งานนะผมนะเราต้องหาไอคอนไลน์ตรงนี้ให้เจอตรงตรงที่เมาส์ผมชี้นี่ครับถ้าหาไม่เจอคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้ส่วนขยายเห็นไหมครับทีนี้ก็ปักหมุดเห็นไหมครับ อ่ะเห็นไหมปักหมุดไว้ปึ้งนี่ครับปักหมุดไว้เนาะ ทีนี้พอเวลาปักหมุดแล้วมันก็จะขึ้น ไลน์ตรงนี้นะครับโอเคทีนี้เราก็ลองออกจาก Google Chrome ปึ้งนะครับอ่ะทีนี้สมมุติว่าเราไม่ได้ติดตั้ง ไลน์เนาะอ่าเรามาทำงานปุ๊บเราก็เข้า Google Chrome เลยอ่าเราจะดึงไฟล์จาก ไลน์ ภาพจาก ไลน์ ลงมาทำงานเรานะครับ เราก็อ่าพอเรามาในหน้า Google Chrome แล้วนะครับ เราจะเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับเห็นไอคอน ไลน์ ไหม ตรงนี้นะครับคลิกเลยปึ้งนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าทีนี้ผมก็จะลองเอาโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยสแกนนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เข้าหน้าสแกนเนาะเข้าหน้าสแกนแบบนี้นะครับ แล้วก็สแกนไปที่ อ่า มันก็จะบอกไลน์ก็จะบอกว่าอนุญาตให้เข้าระบบไหมก็กดสีเขียวอนุญาตให้เข้านะครับ อ่าเข้าสู่ระบบอ่ามันก็จะขึ้นหมายเลขขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่าเราก็ป้อนหมายเลขตามที่มันขึ้นหน้าจอนะครับโอเคพอเรากรอกรหัสไอเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาในหน้านี้เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหม อ่าผมทำงานก็จะในนี้เห็นไหม เวลาเราจะทำงานหรือว่าอะไรก็ ทำในนี้ได้นะครับ โอเคเราก็สามารถใช้งาน ไลน์ในคอมพิวเตอร์เราได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะใช้งาน ไลน์ บน พี ซี เราได้แล้วโดยที่ไม่ต้องโหลดนะครับผมนะถ้าตรงไหนคอมเครื่องไหนไม่อนุญาตให้โหลด ไลน์ในในเครื่องเราก็จะสามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับผมนะพอเราจะเลิกใช้นะครับพอเราจะเลิกใช้เราก็คลิก X ออก ปึ้งออก เท่านี้ครับมันก็จะไม่มีข้อมูลอะไรเหลือในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับพอเราจะใช้อีกทีเราก็คลิก Google Chrome ขึ้นมา อ่าแต่มันหน้า Google Chrome แต่ละแต่ละคอมมันอาจจะไม่เหมือนกันกับของผมนะทีนี้พอเข้ามามันก็จะมีไลน์ตรงนี้นี่เห็นไหมครับอ่าเราก็คลิกเข้ามาได้เลยเนาะโอเคก็ประมาณนี้โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการใช้ ไลน์ในคอมพิวเตอร์ พี ซี ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก สำหรับเครื่องไหนที่ไม่อนุญาตให้ติดตั้ง ไลน์นะครับผมนะเราก็สามารถเอาวิธีนี้ไปทำการใช้งานได้เลยเนาะโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการใช้งาน ไลน์ ใครทำได้ไม่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมอ่านด้วย นะครับแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ